สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีนจะมาตอบคำถามค่ะที่คาใจสาวๆหลายคนมากๆแล้วหลายคนอยากรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับยาคุมทำให้หน้าอกขยายใหญ่ขึ้นจริงหรือเปล่าและอาหารเสริมทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นถาวรไหมสองคำถามนี้เดี๋ยวมีคำตอบค่ะตอบคำถามแรกก่อนนะคะยาคุมทำให้ขนาดหน้าอกของเราใหญ่ขึ้นจริงหรือเปล่าคำตอบคือจริงค่ะเพราะในยาคุมเนี่ยมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายผู้หญิงเมื่อทานไปเรื่อยๆนะคะฮอร์โมนผู้หญิงเยอะขึ้นทำให้หน้าอกขยายใหญ่ค่ะแต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะคะต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชดีๆเพราะว่าบางประเภทเนี่ยทานไปแล้วเกิดอาการบวมน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะอาหารเสริมจะทำให้หน้าอกใหญ่ถาวรหรือเปล่าคำตอบก็คือเมื่อเราทานอาหารเสริมเข้าไปนะเหมือนเราทานฮอร์โมนเข้าไปเนี่ยแหละพอทานอยู่นะจะรู้สึกว่าหน้าอกใหญ่เต่งตึงดีแต่พอหยุดทานแล้วฮอร์โมนก็จะลดลงส่งผลให้หน้าอกของเราเนี่ยกลับไปขนาดเท่าเดิมนั่นเองค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะเมื่ออยากจะทานอาหารเสริมที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเลยเพราะว่ามันจะทำให้ผนังมดลูกของเราหนาขึ้นเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ในอนาคตค่ะและสำหรับใครที่ทานยาคุมหรืออาหารเสริมอยู่ควรมีตัวช่วยนะคะอย่างนี้เลยค่ะ HAPCEN สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวค่ะซึ่งทำให้หน้าอกของเราเนี่ยเต่งตึงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ผิวกายเนี่ยขาวกระจ่างใสผิวหน้าก็แข็งแรงอีกด้วยเพราะว่าสบู่ก้อนนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยค่ะแต่ถ้าอยากหน้าอกเต่งตึงกระชับนะมินแนะนำค่ะนวดฟอกบริเวณหน้าอกขณะอาบน้ำประมาณ 5-10 นาทีต่อครั้งค่ะอาบได้เช้าเย็นเลยวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถควบคู่กับอาหารเสริมหรือยาคุมที่ทานอยู่ได้นะแต่อย่าลืมนะทุกคนควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชก่อนเลือกใช้ยาต่างๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็นำสาระและความรู้มาฝากทุกๆคนเลยไขข้อข้องใจให้นะคะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเคล็ดลับแบบไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ